แม้แต่พรหมเทพก็ยังชอบฟังเสียงสวดมนต์ คำยืนยันจากสมเด็จโต อย่าคิดว่าการสวดมนต์เป็นเรื่องเปลืองเวลา อย่ามองข้ามเพราะอานิสงส์สูงเกินคาด เมื่อกล่าวถึงการสวดมนต์ภาวนาในสายพระพุทธศาสนาไทย โดยเฉพาะในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ คงไม่มีครูบาอาจารย์รูปใดที่ประชาชนระลึกถึงมากเท่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ผู้มุ่งสอนให้ญาติโยมตั้งมั่นอยู่ในพุทธานุสติ และนำบทพุทธคุณ พุทโธธัมโมสังโฆ มาใช้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้พ้นจากความหวั่นไหว ด้วยคำสอนที่เรียบง่าย แต่ซึมลึกเข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในทุกยุคทุกสมัย เทศนาโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ดังปรากฏในงานของท่านเจ้าพระยาสรรเพชญภักดี จางวางมหาดเล็กในรัชกาลที่ 4 ที่ได้นิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จโตมาเทศที่บ้าน ครั้นพบค่ำท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพร้อมลูกศิษย์ได้เดินทางจากวัดระฆังมายังบ้านของท่านเจ้าพระยาสรรเพชญภักดี ซึ่งในขณะนั้นมีอุบาสกอุบาสิกา นั่งพับเพียบเรียบร้อยกันเป็นจำนวนมาก ด้วยความต้องการสดับรับฟังการเทศน์ของท่านเจ้าประคุณณที่เรือนของท่านเจ้าพระยา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงกล่าวบูชาพระรัตนตรัย เมื่อจบแล้วท่านจึงเทศน์เรื่องอานิสงส์ของการสวดมนต์ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้กล่าวว่า ยังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก หรือฟังไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้วการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณอย่างไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญาและความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั่นคือ จะทำให้ท่านเห็นผลจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่อาตมากล่าวเช่นนี้ มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มี5โอกาสด้วยกันคือ เมื่อฟังธรรม เมื่อแสดงธรรม เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์ เมื่อตรึกตรองธรรม คือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น และเมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็นเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ต่างพากันเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็นสองเวลา นั่นคือตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม ตอนเย็นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์สามนั่นคือ กายมีอาการสงบเรียบร้อยและสำรวม ใจมีความเคารพนบนอบต่อคุณพระรัตนตรัย วาจาเป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐในพระคุณทั้งสามพร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาด หากมีการกล่าวสักการะเทิดทูนสิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราได้เรียกว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว อาตมาภาพขอรับรองแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าหากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตนและประโยชน์แก่จิตอื่น ที่ว่าประโยชน์แก่จิตตนคือ เสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอกไม่ให้เข้ามารบกวนจิต ก็จะทำให้เกิดความสงบอยู่กับบทสวดนั้นๆ ทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวด ที่ว่าเกิดประโยชน์แก่จิตอื่น คือผู้ใดที่ได้ยินได้ฟังเสียงสวดมนต์จะพลอยได้เกิดความรู้เกิดปัญญา มีจิตสงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วย โดยการให้ทานโดยทางเสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีจำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวของผู้สวดอยู่เช่นนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถกล้ำกลายผู้สวดมนต์ได้ ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพและเทวดาทั้งหลาย คุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ดูก่อนท่านเจ้าพระยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นี้ การสวดมนต์เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือคุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดีจะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์นั่นแล สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเคยเล่าไว้ว่า ท่านได้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยตัวเอง ในสมัยที่ท่านออกธุดงค์ในป่าเป็นเวลา 15 ปี โดยอาศัยอยู่ในเขตดงพญาไฟ อันเป็นเขตที่อยู่ใกล้ชายแดนของประเทศเขมร ซึ่งในขณะนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาและเล่นคุณไสยกันอยู่อย่างมากมาย ในอาณาเขตบริเวณชายแดนแห่งประเทศสยามในตอนนั้นอาตมาได้เดินธุดงค์แต่เพียงลำพัง ในช่วงนั้นอาตมาไม่ได้ศึกษาในพระเวทมนต์คาถาอาคมใดเลย นอกจากคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอยึดมั่นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อาตมาไปที่แห่งหนตำบลใดก็จะกล่าวเพียงคำนี้ ตลอดเวลาของจิตใจอันเป็นที่พึ่งของอาตมา อาตมาเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านชายแดนแห่งประเทศสยาม ในดงพญาไฟในขณะนั้น ในหมู่บ้านมีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อย อาตมาจึงได้ปักกรดอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน มีชาวบ้านนำอาหารมาถวายตามกำลังที่เขาพอจะทำได้ เมื่อเห็นมีพระภิกษุมาปักกรดอยู่ในที่แห่งนั้น อาตมาอาศัยอยู่ที่นั้นเป็นระยะเวลาหลายปี และหน้าที่แห่งนั้น อาตมาจึงได้พบคุณวิเศษแห่งการสวดมนต์ มีชาวบ้านผู้หนึ่งได้เข้ามาสนทนากับอาตมา หลังจากได้ถวายอาหารแล้ว ชาวบ้านผู้นั้นอาตมาทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายผล นายผลได้เล่าให้อาตมาฟังว่า เขาเป็นผู้ฝึกเวทมนต์คาถาอาคม เล่าเรียนจนมีญาณแก่กล้า และมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาอาคม แก่พระภิกษุที่เดินทางมาปักกรดณที่บริเวณนี้เป็นประจำ เขาเล่าให้อาตมาฟังว่า เขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายอาตมาทุกคืน แต่ไม่ได้หวังทำร้ายเป็นบาปเป็นกรรมถึงตาย เพียงแต่ต้องการทดสอบดูว่าภิกษุรูปนั้นจะมีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถที่จะต่อสู้กับคุณไสยเขาได้หรือไม่ นายผลก็ได้ทำคุณไสยใส่อาตมาถึง7 วันเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยควายธนู หรือปล่อยหนังควาย ปล่อยตะขาบ ตลอดจนภูตพรายเข้ามาทำร้ายอาตมา แต่ปรากฏสิ่งที่ปล่อยมาไม่สามารถเข้ามาทำร้ายอาตมาได้เลย วันนี้จึงได้มากราบเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนวิชาความรู้กับอาตมา อาตมาจึงได้บอกว่า ตัวอาตมาไม่ได้ศึกษาพระเวทมนต์คาถาหรือคุณไสยใด นายผลก็ไม่ยอมเชื่อหาว่าอาตมาโกหก ถ้าหากไม่มีของดีแล้วไซไฉนอำนาจคุณไสยดำที่เขาส่งมาจึงกลับมายังเขาซึ่งเป็นผู้กระทำ ไม่สามารถทำร้ายอาตมาได้ อาตมาก็พยายามชี้แจงให้เขารู้ว่าอาตมาไม่มีวิชาเหล่านี้จริงๆ ทำให้นายผลสงสัยยิ่งนักว่าเหตุใด อาตมาจึงไม่ได้รับภัยอันตรายจากอำนาจเวทมนต์คุณไสยดำที่เขาส่งมาทำร้ายได้ อาตมาได้บอกกล่าวแก่เขาว่า เมื่ออาตมาจะนอนอาตมาก็จะสวดแต่คำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้วจึงได้แผ่ส่วนกุศลไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และอาตมาก็จำวัดนอนเป็นปกติ นายผลเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงได้บอกแก่อาตมาว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านในวันนี้ก่อนที่ท่านจะจำวัดจงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ ข้าพเจ้าต้องการจะพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านเช่นนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองภัยท่าน หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาในภูตผีปีศาจของข้าพเจ้าเสื่อมกันแน่ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอาจารย์อย่างเด็ดขาดเพียงแต่ต้องการที่จะทดสอบให้ความรู้แจ้งเห็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้น อาตมาก็ตกลงรับปากแก่นายผลว่า คืนนี้จะไม่ทำการสวดมนต์นายผลจึงได้ลากลับไป ครั้นถึงเวลาพลบค่ำอาตมาก็นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้ปฏิบัติเป็นปกติ เมื่ออาตมานอนหลับไปอาตมารู้สึกขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อปรากฏว่าอาตมาได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังขึ้นมา จึงได้จุดเทียนและพบตะขาบใหญ่ยาวเท่าขาของอาตมา กำลังเลื้อยเข้ามาใกล้ตัวของอาตมา อาตมารู้สึกตกใจถึงหน้าถอดสีและด้วยสัญชาตญาณจึงกล่าวคำสวดมนต์พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ด้วยจิตยึดมั่นในพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเป็นเวลานานเท่าใดไม่ทราบได้ เสียงกุกกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไป จากนั้นอาตมาจึงได้จำวัดนอนเป็นปกติ ในวันรุ่งขึ้นนายผลก็มาหาอาตมาและได้กล่าวว่า เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยตะขาบเข้าไปในกรดที่ท่านพักพำนักอยู่ อาตมาบอกว่าอาตมาได้ตื่นมาและตกใจจึงได้สวดมนต์ภาวนา ตะขาบตัวนั้นก็อันตรธานหายไป นายผลจึงได้ยกมือพนมขึ้นแล้วกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่าอำนาจเวทมนต์คาถาและคุณไสยใดๆของข้าพเจ้ามิอาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจแก่การสวดมนต์ภาวนาของท่านเป็นเกราะคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆได้ ที่อาตมาสมเด็จโตได้เล่าให้ท่านทั้งหลายในที่นี้ได้ฟังกัน เพื่อให้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ว่า เหล่าพรหมเทพได้มาฟังการสวดมนต์จริง ดังที่อาตมาได้เทศไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เหล่าพวกพรหมเทพแล้วไซก็คงไม่สามารถที่จะขับไล่สิ่งที่เกิดจากอำนาจคุณไสยที่นายผลส่งมาเล่นงานอาตมาได้อย่างแน่นอน ท่านเจ้าพระยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นั้น เมื่อได้ฟังคำเทศนาแล้วต่างก็ยกมือขึ้นสาธุว่า อานิสงส์ของการสวดมนต์มีคุณค่าสูงส่งยิ่งนัก การสวดมนต์เป็นการปฏิบัติธรรมที่สมเด็จโตให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ท่านมักสอนเสมอว่า สวดมนต์เถิดจะเกิดปัญญา เพราะการสวดมนต์ไม่ใช่เพียงเสียงที่เปล่งออกจากปาก แต่เป็นการกลั่นจิตให้ตั้งอยู่กับบทพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ในขณะที่ผู้สวดตั้งสติอยู่กับถ้อยคำแห่งพระสูตร จิตย่อมสงบนุ่มนวลและพร้อมรับแสงสว่างแห่งปัญญาที่ค่อยๆเกิดขึ้นจากภายใน อานิสงส์ประการแรกคือจิตสงบและคลายทุกข์ เมื่อเสียงสวดมนต์ประคองสติ จิตย่อมละจากความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวลทั้งหลายจึงอ่อนกำลังลง เหมือนเอาฝุ่นออกจากใจทีละน้อย ทำให้ผู้สวดสัมผัสความเบาสบายและความมั่นคงในใจมากขึ้น สมเด็จโตกล่าวว่า จิตที่ตั้งมั่นย่อมเป็นฐานของบุญทั้งปวง ดังนั้นการสวดมนต์จึงเป็นการชำระใจให้พร้อมต่อการทำความดีอื่นๆ อานิสงส์ประการที่สองคือเกิดพลังแห่งความเป็นมงคล เพราะบทสวดมนต์คือถ้อยคำที่มีพลังแห่งพระธรรมอยู่ในตัว เมื่อจิตของผู้สวดตรงต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ย่อมส่งผลให้ชีวิตเกิดความร่มเย็นปลอดภัย และมีสิ่งเกื้อหนุนในทางที่ดี สมเด็จโตมักยกตัวอย่างว่า คำพระเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ผู้ตั้งใจสวดย่อมได้ผล มิใช่เพราะอำนาจลึกลับ แต่เพราะจิตที่ดีเป็นตัวดึงดูดความดีเข้ามา อานิสงส์ประการที่3คือเพิ่มพูนสติและปัญญา ผู้ที่สวดมนต์เป็นประจำจะมีสติรู้สึกตัวได้ง่ายขึ้น รู้เท่าทันอารมณ์เร็วขึ้น และไม่ถูกความโกรธ ความเศร้า หรือความกลัวครอบงำเหมือนเดิม เมื่อสติแข็งแรง ปัญญาก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทำให้ผู้สวดรู้จักคิดพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง และใช้ชีวิตได้อย่างตั้งมั่นมากขึ้น อานิสงส์ประการที่ 4 คือหนุนนำให้ชีวิตเรียบร้อยและเจริญขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเดินทาง หรือชีวิตครอบครัว คนที่สวดมนต์เป็นประจำมักมีจิตใจอ่อนโยน ใจเย็นและมีคำพูดดี ทำดี สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่คนรอบข้าง และเป็นเหตุให้ชีวิตไหลลื่นอย่างประหลาด เพราะจิตที่ดีนำพาสิ่งที่ดีเข้ามาเสมอ สุดท้ายสมเด็จโตสอนว่าการสวดมนต์ที่แท้จริงต้องประกอบด้วยศรัทธา สติและความเพียร มิใช่สวดเพียงเพื่อขอสิ่งใด หากแต่สวดเพื่อกลั่นใจให้สะอาด ใจที่สะอาดย่อมนำพาความสุข ความสว่าง และความเจริญในธรรมมาสู่ชีวิตได้อย่างยั่งยืน นี่คือแก่นแท้ของอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ท่านต้องการให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอบารมีองค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี จงบันดาลให้สำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุ